สมการสัมผัสเส้นโค้ง
สมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่สอนไปเมื่อกี้ diff นั้นหาอะไร ที่เรา diff หาอะไร
หาความชัน
ความชันของอะไร
ของเส้น
ของเส้นที่สัมผัสเส้นโค้งใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เรา diff อยู่เนี่ยมันคือหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งคือ y สองลบ y หนึ่งส่วน x สองลบ x หนึ่งไอเนี้ยคือหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรา diff ตัวนี้ f ที่ x โดยที่ x เป็นแปดเนี่ย มันคือความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งใช่ไหม
ครับ
อ้าว แล้วเขาบอกให้หาสมการ สมการคืออะไร สมการคือตะกี้แม็กกี้พูดแล้ว y เท่ากับอะไร
m
mx บวก
x บวก c
c ใช่ไหม
ครับ
เออ แล้วสิ่งที่เราหาคืออะไร เราก็ต้องหา c เนี่ยมันคือเท่าไหร่
หาความชัน คือครับ
เราเพราะว่า m คือเท่าไหร่ m มันหาจากการ diff ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว c หายังไง
ย้ายข้าง
อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันดับแรกก่อนเลย อันดับแรกก่อน สิ่งที่เราต้องหาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คือ สิ่งที่เราต้องหาคือ
ตอนนี้ต้องหา
ความชันก่อน
m
อ่ะ หา m ก่อน หา m ด้วยการ diff ตัวนี้ ใช่ไหมก็ take d by dx อ่ะ
ครับ
เวลาเขียนสมมติว่ามันเป็นข้อเขียนนะ เขียนว่าหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งวงเล็บ m คือ f ที่ x เท่ากับ x บวกหนึ่งกำลังหนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสอง
ใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็เราทำไงครับ
ก็ ดิฟครับ
take diff อีก take diff เข้าไปของ f ที่ x มีค่าเท่ากับ
หนึ่งส่วนสอง
ใจเย็นๆนะ ถ้าเป็นข้อเขียนนะใจเย็นๆนะอ่ะแบบนี้ถูกไหมครับ
ครับ
อ้าวแล้ว diff ยังไง diff ลูกโซ่นะเนี่ยข้อนี้
อืม
อ่ะดูดีๆนะ ชุดเนี้ยปกติมันคือ x เดียวใช่ไหม
ครับ
อ่ะพี่ก็เว้นไว้ก่อนก้อนหนึ่งให้เป็น u เพราะงั้น diff x diff u กำลังหนึ่งส่วนสองได้อะไร ได้หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วน
u กำลัง หนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง
หนึ่ง ส่วนสองลบหนึ่งเป็นลบหนึ่งส่วนสอง
ยังยังใจเย็นๆใจเย็นแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ จบหรือยัง
d by dx
ของอะไร ของ u
อยู่
ก็คือใน u นี่คืออะไร
x บวกหนึ่ง
แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ชุดแรกได้เป็นหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง คูณกับ d by dx
by dx
ของ x บวกหนึ่ง
x บวกหนึ่ง
แต่ข้อนี้ x บวกหนึ่ง มันกลายเป็นอะไรครับ ดิฟมาแล้วก็ได้หนึ่งเพราะมันไม่มีอะไรเลยถูกไหม
x ได้หนึ่ง ครับครับ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ยากนะครับ โดยที่ เราดิฟได้แล้วเนี่ยคืออะไร dy by dx หรืออะไรครับ ความชัน
ความชันครับ
ของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง
อืม
เป็นความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง อ่า แล้วไงต่อ เขาบอกว่าให้เท่ากับอะไร โดยที่ m โดยที่ x เท่ากับแปดใช่ไหม
ครับ
ก็ใส่แปดเข้าไปครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนสองวงเล็บ แปดบวกหนึ่งกำลังลบหนึ่งส่วนสอง ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่
เสียงใคร ลำโพงใครเนี่ย
ของผมเหรอ
ได้ยินไหมอ่ะโอเคหายละ
อืม ไม่ได้ยินแล้ว
อ่ะก็เป็นอะไรครับหนึ่งส่วน สองคูณกับหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
รากที่สองของเก้าใช่ไหม
ของ เก้าครับ
ก็เท่ากับหนึ่งส่วนอะไรครับ
หนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสาม
หก อ่ะหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสามก็ได้ สองคูณสาม อ่ะหก ได้ความชันแล้วหนึ่งตัว ทีนี้พี่จะให้อีกวิธีหนึ่งที่หาง่าย ตะกี้เราบอกว่าเราต้องการหาสมการคือ y เท่ากับ mx บวก c ใช่ไหม
ครับ
เรารู้ m หรือยัง
รู้ m แล้วครับ
หนึ่งส่วนหก ถูกไหม
ครับ
แต่เรายังไม่รู้ c ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเรารู้ x ไหม เขาให้ x มาไหม
แปดครับ
ให้ x มาเป็นแปดแต่ x นี่มันเป็นของฟังก์ชันอะไร x มันเป็นของฟังก์ชันรากที่สองของ x บวกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้รากที่สองของ x บวกหนึ่งเนี่ยคือไอ้ตัว fx เนี่ยคืออะไร คือค่า y ใช่ไหม
Y ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราเอา x เท่ากับแปดไปใส่ ได้ y เป็นอะไรครับ
เป็น เก้าเป็นรูทเก้าเท่ากับสามครับ
แสดงว่าเราได้ x หรือยัง
ได้แล้ว
ได้ y หรือยัง
ได้แล้ว
หา c ได้ไหม
หาได้ครับ
ก็ y เป็นสาม
สาม
x m เป็นหนึ่งส่วนหก
เท่ากับหนึ่งส่วนหก
x เป็นแปด
แปด
บวกด้วยสี่
บวกสี่
ก็ย้ายครับเป็นสามลบ
หกเอาไปคูณ
แปดส่วนหกยังหกไปคูณไม่ได้เพราะมันคนละตัวกันนี่เห็นไหม
อ๋อ
มันคนละตัวกันใช่ไหม
ครับครับ
ตายเดี๋ยวผิดนะอืมถูกไหมมันคนละตัวกันใช่ไหม
อืม โอเคครับโอเคครับ
อ่ามันคนละตัวกันนะครับเพราะฉะนั้นย้ายมาลบแล้วเท่ากับ c
c เท่ากับลบห้าส่วน
ส่วนด้วยหก สิบแปดลบแปดเท่ากับ c เพราะฉะนั้น c เท่ากับเท่าไหร่สิบส่วนหก
สิบส่วนหก
หรือ
เป็นห้าส่วนสาม
ห้าส่วน สามดังนั้นเราได้สมการแล้วยังได้แล้วนะครับเพราะเราหา c ได้แล้วมี
ได้แล้วครับ
y เท่ากับ mx บวก c
บวกสี่
m คือหนึ่งส่วนหก
ส่วนหก
c คือห้าส่วนสามก็จะได้เป็น y เท่ากับ x ส่วนหกบวกด้วยห้าส่วนสามถ้ามันยังดูแหม่งแม่งถูกไหมเราบอกว่ามันมันอาจจะดูแหม่งแม่งมันอาจจะดูแหม่งแม่งเราอาจจะคูณหกตลอดสมการก็ได้ถ้าเราคูณหกเข้าไปตลอดทั้งสมการเลยนะครับมันก็ได้เป็นหก y เท่ากับ x บวกสิบแบบนี้ก็ไม่ผิดเพราะถ้ามันเป็นตัวเลือกหรือเป็นช้อยเนี่ยมันอาจจะให้ตัวนี้มาครับซึ่งไม่มีแบบนี้ในช้อยในตัวเลือกเข้าใจไหม
ครับ
เออเนี่ยคือการหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งครับสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือหา m อ่ะดูทวนขั้นตอนใหม่นะสิ่งที่เราต้องทำคือหา m หาความชันใช่ไหมพอเราได้ความชันแล้วเราก็จะมาพิจารณาตรงนี้เพราะความชันมันคืออันนี้แต่ก่อนที่เราจะมาพิจารณาหาค่า c ที่เราต้องการหาตัวต่อไปเนี่ยเราก็มาดูก่อนว่า x อ่ะมันเป็นเท่าไหร่พอ x มันเป็นเท่าไหร่เราก็ดูว่า x เนี้ยมันมี y คืออะไรแล้วเราก็เอามาใส่แล้วเราจะหาค่า c ได้ขั้นตอนนี้ยากไหม
อืมยังยังไม่ยาก
ยังไม่ยากเพราะมันไม่มีอะไรยากมันมีแค่นี้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าโจทย์มันอาจจะน้อยไปเพราะว่านี้คือข้อแรก